เรื่องย่อละคร อตีตา หนุ่มนักเรียนนอกอนาคตไกลอย่างศิโรจน์ได้ไปร่ำเรียนศึกษาไกลถึงเมืองนอก เพื่อได้กลับมาเมืองไทยแล้วจะได้สานต่อกิจการของครอบครัว เป็นมรดกตกทอดที่คนรุ่นใหม่อย่างเขาจะต้องสานต่อคือบริษัทศิวะบันเทิง ที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นถึงออแกไนซ์เจ้าใหญ่ระดับบิ๊กในวงการเมืองไทย ชายหนุ่มได้ตั้งใจกับการทำงานได้มุ่งมั่นว่าสิ่งที่เขาได้สร้างสรรค์ขึ้นมานั้น จะเป็นผลดีและทำให้บริษัทมีความก้าวหน้ามากขึ้น แต่ความคิดของหนุ่มนักเรียนนอกหัวทันสมัยดันไปขัดแย้ง และกลายเป็นความคิดที่แตกต่างในสายตาของพ่อลูก อย่างอัดและอัธวิทย์ ที่ทำงานให้กับบริษัท มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เรียกได้ว่าอยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยทีเดียว แม้ว่าจะมีอุปสรรคอีกสักเท่าไหร่ ศิโรจน์ก็ยังคงไม่ยอมแพ้ และในระหว่างที่กำลังจัดเตรียมการแสดงงานที่อยุธยานั้น เหตุการณ์ในครั้งนี้กลับเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของศิโรจน์อย่างมาก เนื่องจากศิโรจน์นั้นไม่ทันได้สังเกตและเข้าใจว่า เมืองใจคือหนึ่งในนักแสดงประกอบฉาก แต่ความจริงแล้วนั้นไม่ใช่ เพราะเมืองใจได้ย้อนอดีตมาสู่ปัจจุบัน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ซึ่งเขาเองก็งวยงงไม่แพ้กันว่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร โดยเมืองใจเป็นหนึ่งในวีรชน ชาวบ้านบางระจันที่ตัดสินใจปกป้องรักษาชาติ แม้ว่าจะต้องจากบ้านและครอบครัวมาก็ตาม แต่เพื่อปกป้องแผ่นดิน เกิดแล้ว ชายชาติคนนี้ยอมได้ทุกอย่าง ทั้งศิโรจน์และเมืองใจ แม้ว่าจะมาจากต่างภพกัน แต่ความรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่มีอะไรสักอย่างที่ดลให้เขาทั้งสองได้มาเจอกัน ดูเหมือนว่านับวันเรื่องราวยิ่งจะกระจ่างชัดเจนมากขึ้น เมื่อพระอาจารย์ธรรมโชติ พระครูที่น่าเคารพจากค่ายบางระจันได้ถอดจิตมาในชาติปัจจุบันนี้ พร้อมกับได้บอกเล่าปานทิพย์แม่ของศิโรจน์ว่า เมืองใจคือลูกชายของเธอในอดีตชาติ ยิ่งทำให้เธอรู้สึกผูกพันกับเมืองใจและเอ็นดูมากขึ้นไปอีก ศิโรจน์ชายหนุ่มที่รู้ดีว่าศึกในสงครามบางระจันนั้น ถึงอย่างไรก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดี มันเป็นเรื่องในประวัติศาสตร์ ศึกคราวนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก แม้ว่าจิตใจจะฮึกเหิมและไม่ยอมแพ้กับการต่อสู้ของข้าศึกที่อยู่ตรงหน้า แต่ด้วยกำลังพลของชาวบ้านบางระจันที่มีน้อยกว่าทำให้ชาวบ้านที่ออกรบล้มบาดเจ็บ รวมถึงตายเป็นจำนวนมาก ยิ่งทำให้กำลังพลเหลือน้อยลงเข้าไปอีก ด้วยความช่วยเหลือของศิโรจน์ในหลายๆ ครั้งทำให้หญิงสาวอย่างเจ้าจันเริ่มเกิดความรู้สึกที่ดีและประทับใจในตัวชายหนุ่มคนนี้ เช่นเดียวกับศิโรจน์ วันเวลาที่ผ่านไปยิ่งทำให้ศิโรจน์รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกับชาวบ้านบางระจัน ตัวเขาเมืองใจรวมถึงนายจันหนวดเขี้ยวได้วางแผนและคิดวิธีการต่างๆในการบุกตีค่ายพม่าให้พ่ายแพ้กลับไป ถึงขั้นยอมให้ชาวบ้านบางระจันสละทรัพย์สินเพื่อหลอมปืนใหญ่อันแข็งแกร่ง มันจะเป็นอาวุธชั้นดีในการปราบข้าศึกให้แพ้อย่างราบคาบ เมื่อถึงคราวศึกที่ใหญ่หลวง ภาพความทรงจำของทุกคนที่ช่วยกันออกรบอย่างไม่กลัวตายไม่ว่าจะเป็นเมืองใจ เจ้าจันกระพ้อ กาหลง รวมถึงชาวบ้านบางระจัน ศิโรจน์รู้ดีว่าอย่างไรก็ตาม จุดจบของเรื่องนี้ชาวบ้านบางระจันต้องแพ้พ่ายอย่างดี แต่ไม่ทันที่จะได้ร่ำลา มิติแห่งเวลาได้นำพาให้ศิโรจน์กลับมาสู่ปัจจุบันตามเดิม บนเวลาแสงสีเสียงที่ศิวะบันเทิงเป็นผู้จัดได้พบหน้าคุณปานทิพย์ แม้จะเจ็บปวดทางร่างกายจากการต่อสู้ แต่นั่นคงไม่เท่ากับการเจ็บใจที่ไม่สามารถช่วยเหลือคนที่รักไว้ได้เลยสักคน